สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft mod โปเกมอน ส่วนผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าตัวนี้มันชื่อตัวอะไรนะ ไม่รู้หรอกเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ดูเลย ไม่ได้ติดตามงั้นกูจะเอาตัวอะไรดีวะ เออ เอาอันนี้แล้วกันนะ เนี่ย เออเออเออ เนี่ยบิ๊ก
ฟังวะ
เออผมลง mod shader มาด้วยนะครับ มันขอ มันกระตุกกระตุกขอปรับแป๊บนึง เออกราฟิก
ไอ้งานที่ลง
เนี่ยนะเอาไปหมดเลย
หนึ่งหมื่นนะภาษา
ไม่จำกัด ไอ้ช้างแค่อันนี้เองเหรอสิบเอ็ดพอ
ดังเพราะว่ามันจะ
โอเค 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 โอเค
มึงลอง test พูดปกติก่อนดิมึงลอง
เอาช้างสิบ
test พูดปกติ
ฮัลโหล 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 ทุกคนได้ยินใช่ไหม ไปหนึ่งนะ ทดสอบก่อนว่ามันแบบ โอ้แหลกมาก งั้นก็ปรับให้มันน้อยลง เออปรับให้มันน้อยลงหน่อยแล้วกันนะ อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ ช้างให้มันเหลือแปดพอแปดแปด โอเคได้ละ ได้อยู่แหละ เออ ได้อยู่แหละ เออ เฮ้ยเจอโปเกมอน เอ้ยโปเกบอลดิ เอ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเรียกวิทเดี๋ยว ฮะ เอาทุบแล้วได้เตียงเหรอ อะไรอ่ะ แม่งเออ โอ้ ไอ้เหี้ยแพงจัด ไอ้เหี้ยวิกมันกระตุกกระตุกว่ะมึงดูดิ
กระตุก
ไอ้เหี้ยดูดิ
ปรับภาพหน่อยดิ
ปรับภาพแล้วนะ ไอ้ มันกระตุกมากเลยอ่ะตัวเลือก อ่ะเอาสว่างไป frame rate อันนี้ละกันนะร้อยกว่า frame rate ช้างเอา เจ็ดละ <coughs> เอ้ยว่าอาจจะไม่สบายนิดหนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวป่าวะ เฮ้ย ลื่นอยู่นะ โอเค ลื่นได้ละ เอ๊ะ เฮ้ย มันมีเสียงเพลงอะ เสียงหลัก เอ่อ เพลงเอาไป ปิดเสียงเพลงเลยทุกคน โอเค เอ่อ มันไม่ใช่ มันไม่ค่อยแหลกหรอก มันก็แหลกนะ แต่มันแหลกอะบิ๊ก เนี่ยดูดิ มันก็ไม่ค่อยแหลกแต่มันกระตุก กระตุกอยู่เด้อ
มึงจับคนดิมึงมึง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยร้อน ร้อนมาก <laughs> ไอ้เหี้ยคอมร้อนมากทุกคน ไอ้เหี้ย อ่า เฉียด เอ้ยเดี๋ยวนะมันเออกูเพิ่งเห็นทางเข้า ไอ้ย่ามันมั่วไปหมดเลยนะเว้ยมันปรับแบบเอา shader มาแล้วมันแหลกๆอ่ะ อะไรอ่ะ วะ วะ คืออะไรอ่ะ อันดับแรกเราต้องขโมยข้าวชาวบ้านนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะ ทุกคนมันคงไม่อยากเห็นหน้าปกผมหรอกนะฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ยพี่กูทำไมต้องเสียเวลาทำปกคลิปอีกอ่ะ เพราะว่าเสียงมันจะไม่ดังเกิน มั้ง เฮ้ยผมอาจจะขออภัยด้วยนะที่ผมอะไรเยอะหน่อย แค่อยากทดสอบอะเพื่อให้มันดีโอเค โอเคเสียงหลัก บล็อก ไอ้ช่างหัวมัน แต่ที่รู้ว่าขโมยข้าวมาให้หมด yes อย่างนั้นละ โอเค แล้วก็ขโมยหมดแล้วก็อันดับแรกก็ตัดไม้ นั่นแหละเบสิกที่สุดแล้วสำหรับการเล่นมาครับ โอ้ เออขันไว้ถึงไง โอเค แล้วก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้ยตะกี้ผมมองเหอะออกแล้วมันทำให้เสียท่ามากเลยอะ แล้วบอกตรงนั้นไม่มีการตัดต่อขี้เกียจมาก <laughs> โอ้ เออแต่แค่นั้นแหละโอเคทุกคน เอ้ยโอเค เออเออ เฮ้ยกูว่านะมันน่าจะเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าวะ เพราะกวาดคลิปแหละ เออ โอเค yes วู้ โอเคได้แล้วทุกคนเก็บใส่ตะวันละ เวิร์บเลยบีเลย เออ เฮ้ยโอ้ยหมาไฟ What the fuck ไฟสู้ไฟหมายความว่าไง อาจจะไม่รู้เรื่องหน่อยนะปล่อย skill ไปมั่วๆอย่าด่าผมละกันเพราะผมไม่รู้ โอ้ เร็วๆ ผมแล้วผมก็เอา skill ออกก็ช่างมัน อืม ใครโดนวะไม่มี อ่า เอาไป โอ้โหเวลสามสองเลยเออ กูเพิ่งเห็นโอ้โหม้าไฟกือหมดอนาคตเลย เอออุ้ยเอ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่ มาตาเตือ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองใช้โปเกบอล ไอ้เหี้ยผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะพอดีว่าแบบ แบบ คิดคิโตคานเงี้ยผมกลัวผมตายอ่ะโหนิต้า ไอ้เหี้ยไอ้โตคานเงี้ยผมเป็นตัวเมียซะด้วยไอ้เหี้ยแล้วแม่งหนีเออ งั้นก็ลองดู เอาไป <coughs> ผมคิดว่าทุกคนอาจจะไม่คิดว่าผมทำอะไรอยู่ผมคิดว่ามันไม่ได้นะ กูว่าแล้วไอ้ โอ้ยไม่มีแล้วเบื่อนาเนี่ยอ่าเช็ด fuck เกโบ เออไอ้เหี้ยโอ้โห แหลกเลยเกอ ไอ้เหี้ยพี่กูไม่น่าลง shader มาเลย
โอ้
อู้
ยกูไม่น่าให้มึงเลย ก็บอกแล้วว่าให้โฟกัสสิโง่
เอ๊ะ
พูดเองไม่ฟัง
ก็มึงพูดอ่ะเออไม่เป็นไรหรอก เอ้ยเดี๋ยวผมไปจับนกมาแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ อีกแล้วเออ มันตัวเดิมเออ เอ่อ อ่าเพื่อนกูยังไม่มีของอ่ะนะกูไปละ เร็วๆให้กูไปสักที โอ้ว่าเสียงผมจะดังพอนะทุกผม ดีค่ะ ว้าตายไอ้กูสานีแล้วมึงเป็นเชี่ยอะไรไอ้เหี้ย แม่งสาฮิวกูยังไม่ได้กดอัญเชิญเลย แล้วแม่งมาดักจุดเกิดกู โอ้ยหยุดหยุดตุ๊บตุ๊บ อู้ อู้ โอ้ เฮ้ยมึงดูดิเขากระถูก แล้วอย่าที่กูอัดคลิปเลย ไอตัวนั้นมันอันตรายมากๆอย่าไปอยู่กับมันแล้วกัน อันดับแรกต้องไปหาต้นก่อนเอ้ยใช้ต้นนี้เปล่าวะ ไม่น่าใช่แหละหรือใช่วะ แต่ที่รู้ว่ามีกล่องวู้ขอรูซับหน่อย รูดให้หมด โอ้ my god โอ้โปเกมอนโอ้ my gosh ว้าว holy cow เยอะมากโปเกบอล อ่าเก็บไว้หมดเลย อู้ อีกแล้วเออโคตรเยอะเลย หีบอันนี้คุ้มเกิดใกล้หมู่บ้านด้วย หีบคุ้มหีบ ไอหมาเปรตมึงเจอกู ไอ้ต้นไม้ผมเอาออกไปเลยแล้วกันนะ เพราะมันน่าจะไม่ค่อยจำเป็น ไอเฉินเฉินเฉินที่ อ่า yes อ๋อ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยแมว ไอหมาไฟอยู่ไหนวะ นี่ไง เจอละ หมาไฟกูโอ้ไม่ไม่ไม่ เวลสามสอง โอ้ my gosh จับเลย เอ่ออืมเจอ กูไอ้เหี้ย จับได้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  โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โหเหี้ย แม่งล่อตัวกูตายเลย อีกละ ไอเอ้ย เอ เอาไปกิน อีกแล้วเออ
เจ๊
ไอ้เหี้ยบิ๊กว่ากูจับม้าไฟกูไม่ได้แล้วว่ะม้าไฟเวลสามสองเลย
ม้าไฟกระจอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเจอตัวที่กูเล็งละเออเจอ ม้าไฟกระจอกตรงไหนวะ เอออะไรวะชื่ออะไรวะกูจำไม่ได้ละ
ที่เอาไปเมื่อวาน
เร็วเร็วเร็วหึ
ไปแล้วเขาได้จองตั๋ว
หึ
เขาบอกว่ามันจนแต่วันนี้จนถึงวันที่
อ่ะเอาไปกิน แม่ง หิวทีไรแม่งพุ่งเข้ามาทุกทีเลย เป็นผลไหม เอ้าติดไอ้ yes yes yes
มึงเอาเฉดเดอร์ออกเหรอ
โอ้ กระผีอะดิ เว้ยเอ๊ะ กูไม่ได้ออกด้วยซ้ำไป อีกแล้ว โอ้เผลอกดคลิก ขวา ไม่ได้หมาไฟกูมาละ ต่อไปก็มันก็จะหน่วงนวง แต่ให้รู้ว่าทุกคน ผมหาอาหารอยู่ ข้าวกับข้าวครับกับข้าวกับข้าวอยู่ไหนครับ นี่ไงเจอละ เฮ้ยแต่มันเป็นเมล็ดข้าวเลยนี่หว่า แครอท yes yeah เมล็ดข้าวอีกแล้ว yeah เอาไปทิ้งไป เอ้ยแต่ที่รู้ว่ามันตอนมืดนี่หว่า ผมต้องไปหา บ้าน เออหมายถึงเตียงนอน เอ้ยเดี๋ยวนะเรามีเตียงนอนอยู่ด้วยว่ะ นอนเลย ฮู้ โอเค เอาผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะว่าผมตายแล้วของตกหรือเปล่าแต่ที่รู้ว่าน่าจะของตกแน่นอน แต่ที่รู้ว่า อีสเลย ไม่น่ามีตัวอะไรแถวๆนี้หรอกมั้ง เอ่อนอกจาก นอกจากโกเลมเหมือนเนี้ย อะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย หมูป่า ช่างมัน โอเคโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปท้ามาเลยนะครับ เอาเลยหมูป่าเออกูจะใช้โปเกมอนกู้ตัวนี้เออ เออใช้ตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ที่ตกครั้งนี้ผมเห็นแล้วโฮนิต้ากู โอ๊ยโดนโทรละ โอ้ โอ้ โอ้เออเออเออ เอาไปกินภาพลวงตา เฮ้ยบัฟเลย บัฟ เร็วๆมาจงตีเลยเต๋อโอ้โหกระแทกอีกแล้วสามรอบสามรอบยิง โอ้มันเวลยี่สิบห้ากูเวลสามสองกูโจมตีไม่ได้ ตายโจมตีสองทีเลือดเหลือ หกสิบสี่ เป็นอะไรที่เท่าเทียมมากเลย ขอร้องอย่าโจมตีกูเออได้แล้วได้แล้วเออ อ้อ อาบา โอ้ยกูโดนโจมตี คาแตกแท็กซ์ ไอ้เหี้ยไอ้ไม่นะหมอลิตโพนี่กูตาย ไอ้เหี้ยมีแต่กูเล่นตัวที่ไม่มีความรู้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ไอ้เหี้ย
โหนี่
เสียงไม่มีว่ะ เอาไปพลังไฟ เร็วๆเซ่ ไม่ไม่ไม่สะเทือนเลย โอ้โห เอาแล้วไปไหนอะ
ไม่เบื่อ
อ้าวอ้าวโอ้ my god holy cow <coughs> อีเลย อี เลือด เออ เลือดกู
สิได้เมื่อรีบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ไอ้เหี้ย เออกดอะไรวะ กด เออ มาไม่ไม่ไม่
กูย่านมันเต็มมันหยังหะแหล้ว
เออเออกด Y กด ไม่ไม่ไม่กดผิด U เหรอ กด
เออบ่
เอ
เบิดกันบ่หาคนนะ
เดี๋ยวผมขอหาปุ่มแป๊บหนึ่ง ไม่
แล้วถามแล้วเบิ่งกะค่ะอยู่
ไม่ ไม่
นั่งโนะฝนตกทำหัวกูได้
โอ้ใช่ผมไหม โอ้โหม้าไฟเต็มไปหมดเลย แล้วกูตายโง่
อ่ะมึงก็ไปถามแล้วเพื่อบ่
ก็กูไม่รู้นี่ทุกคน ผมไม่รู้อะ ว่ามันแบบ ผมไม่รู้ว่ามันว่ามันคือตัวอะไรไม่ใช่ท่าอะไรกันแน่ว่า
อืมบ่
ครูลืมไปหมดละ
ว่าจบดีได้คันนั้นกูจะบ่ไปซื้อตั๋วบ่
Yes let's go
กูโทรไปอันนี้ยังก่อนนกแอร์มันเต็มเพราะวันที่สิบสี่ผม
อืม
มึงถามแล้วขักนาคันบ่ได้กูสิ
โอ้
หาจองรถบ่อนอื่น
ไอ้เหี้ยแม่งกูเวลสามสิบสองมันเวลแค่ยี่สิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อะไรไปลงสายบัตรสมมุติแล้วลงอยู่ธาตุกูสิบ่ได้ขี่รถต่อไปหมุกบ่
แล้วกูแพ้ โอ้โห แม่ง โคตรตายโง่เลยกู นั่นแหละ ยังวนเวียนกับหมู่บ้านนี้ไม่จบเลย
เพราะว่ากูสิไปปั๊มบัตรกูเด้
เอ๊ะ เวลเจ็ดเอาไป เอาม้าไฟกูไป กูจะอัพม้าไฟ อัพเลย
รถนะเอ้ยไม่ยัง ปั๊มบัตรฮะ
มา มา มึงมา อ่ะเฮือโดนตีไปสองเท บับรถ หรือมันคือเกาะกูวะ
อืม
เออ มา ต่อต่อ
เออเรียนเขาว่าซื่อฮะ
เอา
บัตรไปกูเก็บเงินยันว่าซื่อ
yes ผมชนะ กูติดสายฟ้าด้วย คือ ทิ้งเหรอ
อืมแล้วเหตุงานมาจ้ะ
อันนี้คืออะไรวะ มา ม้าไฟกู ไม่ถึงม้าไฟบวกม้าไฟ เท่ากับ เวลเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ย ได้อยู่ เอาม้าไฟกูไปกิน เอา เออ มองไม่เห็น มองไม่เห็น โอเค เอา ไอ้ม้ากูตัวไหนวะ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ
โอ้ เหี้ย
ม้ากูตัวเล็กมาก
เป็นยังไง
ทุกคน
ป๋า
มันก็รีบน้ำหายกันนะ
เออไม่ไม่เข้า ไม่ไม่เข้า บอกอาจจะลิงโง่ๆนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตายโดจีสามที สองที yes bro เออเว้ยอะไรวะ กูเปลี่ยนโปเกมอน โปเกมอน
โอ้ย
เอาชาแมนเดอร์มาฮิฮิโตคันนี้ ไอ้เหี้ยโดนกูมันบัฟแล้ว เร็วๆ เอ่อ อ่ะ เอาสลับที่ yes ไอ้ยามันเดอร์กูตีแล้วเออที่ตกครั้งนี้ เออเอาไป โอ้ยชี้มาแล้วโดนตีหนักแน่ เงียบเงียบเงียบอาชีพอยู่เอาไปออกไป อืม
แล้ว
เอออ่ะใช้ได้ผลอยู่ ทุกคน
ยังใส่ ขอหนึ่งร้อยไปเติมเน็ตหน่อยได้ไหม
ตรงนี้
งั้นห้าสิบก็ได้
อาทิตย์กับผม เงินก็เบิดละแมวหายไปซื้ออันลิปสติก ซื้อลิปสติกกับซื้อสเปรย์สี
ไม่รู้ โอ้
เออ
เออไม่เข้า เอาไป เอาไฟไป ไฟไปทับไฟก็เท่ากับ
ก็เอาสีนี้มาเอาสีดำ
ไม่เกิดอะไรเลย อาการนอนนอนนอน ผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วทุกคน มันทนไม่ไหวแล้ว ว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนเป็นโพนิต้า หรือเรียกกันสั้นๆว่าม้าน้อยเลตเติ้ลม้าเลตเติ้ลโพนี่นะครับทุกคน โอเค อ่ะ skill นี้ จงตีสามทีเอ้ยสองที เอ๊ะ อะไรอ่ะ yes ชนะ เฮ้ย ฮะ
อะไรไม่ต้องอยู่นี่อ่ะ โอ้ยไม่ตาม เรื่องไหน
เอาแค่นี้แล้วกัน เอาไม้หมด
เปล่า เฮ้ย บอส บอสเนี่ย เอานี่ ไอ้บอสมานี่ก่อน
เออเป็นยังไง
บอสดูนี่บอสดูนี่นะ
โอ้ยแต่ว่ามันส่งแบบมันส่งควรไปรับปิดคลิปแล้วนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้มีต่อ กดไลค์ครบยี่สิบด้วยเธอเรียผมก็น่าจะ ไม่ได้ละ ก็พอดีว่าซื้อคอมใหม่
หนึ่งหมื่นบาทเร็ว
นั่นแหละ เงียบๆนั่นแหละมันก็เลยหายไปเลย ขนาดใส่ของเดิมแล้วก็จริง
อ้าวแล้วช่องมึงอ่ะช่องมึงเดิมอ่ะช่องเดิมมึงอ่ะ
เออ ไม่มันไม่หาย
อ๋อ
นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะ ถ้าใครอยากให้มีต่อ แบบกดไลค์
ลำแสงแสบตาจัง
โอเค บาย มู